สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูระดับอนุบาลกันนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วย
ต้นไม้แสนรัก
เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าวันนี้คุณครูพาเด็กๆมาอยู่ที่ไหน
สวนพฤกษศาสตร์
เดี๋ยวเราไปเดินสำรวจกันเลยนะคะ เด็กๆ ตามคุณครูมาเลยค่ะ
ไปกันเลย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีพี่วิทยากรสุดหล่อมาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรียนรู้นะคะ มาทราบชื่อของพี่กันก่อนค่ะ
ครับ ผมชื่อนายธนชัยทิพย์มันพุทธเป็นเจ้าหน้าที่สวนพฤกษศาสตร์พนางตุงจังหวัดพัทลุงครับ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูกับพี่วิทยากรเนี่ยจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้อะไร เดี๋ยวเด็ก ๆ ไปติดตามชมกันเลยนะคะ
เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปสำรวจต้นไม้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆตามคุณครูมาเลยค่ะ ตามมาเลย
มีพันไม้อะไรบ้างคะที่แบบเด่น
พันไม้เด่นพันไม้ประจำสวนพฤกษศาสตร์พนางตุงจังหวัดพัทลุงก็เป็นไม้ คุมน้ำนะครับ เดี๋ยวเราก็เข้าไปดู ต้นและชื่อของเขาใน
ในข้างใน
ในเส้นทางครับ ต้นกลาน้ำนะครับ ต้นกลาน้ำ ลักษณะ ใบเป็นใบเลี้ยงเดียวนะครับ แล้วก็ รากเป็นระบบราก ที่ระบบ ระบบราก ที่แน่นแล้วก็สามารถกัน กัน แล้วก็จะรอ ไอ้คลื่น เซาะแนวชายฝั่งนะครับ ประโยชน์ของเขาดอกเขาจะสวยมาก แล้วก็ลำต้นสามารถนำไปใช้เป็นเครื่อง จักสานได้
ค่ะ เด็กๆก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับต้นไม้กันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะทางโรงเรียนเวียนานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่วิทยากรมากเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเด็กๆก็ได้ชมวิดีโอแนะนำในหน่วยต้นไม้แสนรักกันไปแล้วนะคะ เด็กๆจะได้ดูคลิปวิดีโอเต็มรูปแบบนะคะ ในหน่วยต้นไม้แสนรักในสัปดาห์หน้าค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูระดับอนุบาลขอจบคลิปวิดีโอเป็นที่นี้ค่ะแล้วไปชมคลิปวิดีโอเต็มรูปแบบในสัปดาห์หน้ากันนะคะวันนี้คุณครูอนุบาลขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วเด็กๆ มารอชมคลิปหน่วยต้นไม้แสนรักแบบเต็มรูปแบบในสัปดาห์หน้านะคะ